เก็บบรรยากาศห้องเรียนจูนเอกนะคะ จูนอภิธรรมมิกเอกปี หกเจ็ด นะคะ ช่วงบ่ายค่ะ เรามีนักเรียนมาสมทบอีกหลายท่านเลยนะ คึกคักกันขึ้นมาเลยนะคะ นี่เลยนี่เลย ชมหน้าจากช่วงเช้ามี ห้า ท่านเนาะ เพิ่มมาอีก สอง ท่านนะคะ เป็น เจ็ด ท่าน โอ้โห อบอุ่นกันเลยนะคะ พระอาจารย์ยิ้มเลยค่ะ โอ้ มาเรียนด้วยกันนะคะ ทุกนี่เลย ก็มีทั้งมัสตีนะคะ ที่ขึ้นมัสตีแล้ว แต่ว่าอยากมาเรียนเพิ่มเติมจูนเอกนะคะ เสริมทักษะเพิ่มขึ้นไปอีกให้เนาะ ก็มีทั้งโย อ่า พี่พรามจันทร์ แล้วก็พรามรัตน์นะคะ คนวัดเลยนะคะ นี่เลยนะ เก็บบรรยากาศมาฝาก ตอนนี้จูนตรีเรายังคงรับสมัครนะคะ ทักมาได้นะคะ ยังรับสมัครอยู่ เพราะยังเป็นต้นเทอมอยู่เนาะ ยังเรียนทันนะคะ ไปแล้วค่ะ